สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดนะครับก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามาสนับสนุนช่องด้วยนะครับ คลิปนี้หมอโต๊ดจะทำคลิปข้อความจากคนรักเก่าของชาวธาตุดินธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 31 ธันวาคมปี 2566 นะครับหมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับหมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วพลังงานเนี่ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับสิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอพลังงานไพ่10ใบให้กับชาวธาตุ ดินกันย์พฤษภมังกรนะครับข้อความจากคนรักเก่านะ พลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของ Queen of Pentacles เป็นพลังงานแห่งการกลับมานิ่งการกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในตัวของคุณนะครับการกลับมามีเสน่ห์ที่ตัวของคุณนะครับมีพลังงานของ1เหรียญเป็นพลังงานของโชคดีโชคใหม่ๆสิ่งดีๆที่กำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรมีพลังงานของ The Fool เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่เป็นพลังงานแห่งการดูแลตัวเอง กลับมามีความสุขที่ตัวของตัวเองนะครับมีพลังงานของ9ดาบเป็นพลังงานแห่งการ ความอึดอัดความเครียดความที่มีใครที่ทิ่มแทงข้างหลังซึ่งกันและกันนะครับมีพลังงานของ Knight of Cups เป็นพลังงานของอัศวินถือถ้วยนะครับเป็นพลังงานของกัลยาณมิตรจะเข้ามา ขอโอกาสการง้อขอคืนดีกับอดีตที่ผ่านมานะครับมีพลังงานของ7ถ้วยเป็นพลังงานของโอกาสทางเลือกใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่กำลังที่จะเข้ามา โอกาสใหม่ๆที่กำลังเข้ามาให้กับชาวธาตุดินกันส้มกรเป็นพลังงานแห่งการโอกาสและทางเลือกต่างๆนะครับในการเลือกนะครับมีพลังงานของ The Tower เป็นพลังงานแห่งการจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังความรู้สึกที่มันเสียใจความรู้สึกที่มันเศร้า มันก็คงเอากลับคืนมาไม่ได้นะครับมีพลังงานของ King of Cup เป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับเป็นพลังงานของคนที่ เป็นพลังงานของคนที่เอาใจใส่เป็นพลังงานของคนที่ทุ่มเทเอาใจใส่กับคนที่คุณรักนะครับมีพลังงานของ สิบไม้เท้าเป็นพลังงานของความหนักเหนื่อยความพยายามความทุ่มเทความเอาใจใส่ในความคิดอาจที่จะมีพลังงานความทุ่มเทความเอาใจใส่ กับสิ่งต่างๆที่คุณทุ่มเทนะครับมีพลังงานของ The Emperor เป็นพลังงานของชาวธาตุไฟเมษนะครับเป็นพลังงานของการที่การกลับมาอยู่ในบัลลังก์ของคุณการกลับมาคิดการกลับมาวางแผนอะไรบางอย่างในตัวของคุณนะครับมีพลังงานของ King of Swords เป็นพลังงานความเหนื่อยและกับความพยายามเหนื่อยและกับความทุ่มเท เหนื่อยกับการฝ่าฟันทำเพื่อใครสักคนหนึ่งแต่ไม่เคยเห็นคุณเห็นค่า การตอนนี้อาจที่จะมีพลังงานแห่งความเด็ดเดี่ยวและความเข้มแข็งมองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณนะครับกับสายลมที่มันพัดผ่านก็คืออุปสรรคที่มันพัดผ่านไปแล้วการเผชิญหน้ากับสิ่งเป็นไปข้างหน้าของคุณนะครับมีพลังงานของโอทาร่านะครับเป็นพลังงานแห่งการเป็นพลังงานของมรดกทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูนขึ้นนะครับเป็นพลังงานแห่งความเจริญรุ่งเรืองเป็นพลังงานแห่งประสบการณ์ที่ได้รับ การเพิ่มขึ้นกับสิ่งที่คุณเรียนรู้กับสิ่งที่คุณเคยผ่านมานะครับเป็นพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ ที่ตัวของคุณนะครับมีพลังงานของ ไพ่ใบแรกเป็นพลังงานของการที่ มีพลังงานของ Queen of Pentacles เป็นพลังงานไพ่ใบแรกการกลับมานิ่งการกลับมามีเสน่ห์ที่บัลลังก์ของคุณการกลับมาเห็นคุณเห็นค่าสิ่งต่างๆที่รอบตัวของคุณนะครับถือเหรียญที่มีค่าเนี่ยคุณเป็นคนที่ดูแลคนรอบๆข้างคอย support คอยดูแลคอยเอาใจใส่หยิบยื่นสิ่งดีๆให้นะครับมีพลังงาน กับอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะมีพลังงานแห่งความกดดันความเครียดการที่นอนไม่หลับก็ได้นะครับเป็นพลังงานแห่งความเครียดการที่คิดถึง สิ่งที่มันแตกหักไปแล้วสิ่งที่มันพังไปแล้วความรู้สึกต่างๆกับสิ่งที่ผ่านมากับความเอาใจใส่กับความดูแลกับสิ่งที่ผ่านมานะครับ มีพลังงานของ อดีตจะมีพลังงานแห่งการกลับมาขอโอกาสนะครับมีพลังงานของ Knight of Cup เนี่ยเป็นพลังงานแห่งการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่ คุณนิ่งแล้วนะเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่คุณนิ่งคุณ โฟกัสถึงสิ่งต่างๆเป็นอิสระอยากจะไปเหมือนมีพลังงานแห่งการเดินทางการท่องเที่ยวต่างๆโอกาสการเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะครับของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ ขอดูพลังงานอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรก่อนนะครับ มีพลังงานของสี่เหรียญเป็นพลังงานของการที่เหมือน การกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆที่ตัวของคุณการกลับมา เห็นคุณเห็นค่าในตัวของคุณนะครับมีพลังงานของ Page of Cup เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นหรือกับสิ่งที่ผ่านมามีคนที่น้อยใจในความรู้สึกน้อยใจในความที่ทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งอะ มอบสิ่งดีๆให้อะแต่มันเหมือน ไม่ได้รับอะไรกลับคืนมามีพลังงานแห่งความขัดแย้งความไม่เข้าใจเป็นบุคคลที่3เข้ามาแทรกในความรักในความสัมพันธ์ของกันและกันไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อน เอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ทำให้เราเหมือนความรู้สึกเราอะเหมือนแบบ ไม่ได้แคร์เราไม่ได้สนใจเราไม่ได้ เห็นคุณเห็นค่าเรานะครับมีพลังงานของ5ถ้วยถ้วยที่มันล้มไปแล้วความรู้สึกที่มันพังไปแล้วก็เหมือนสายน้ำที่มันพัดผ่านไปแล้วที่มันไหลลงสายน้ำมันก็หวนกลับคืนมาไม่ได้การกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆที่ตัวของคุณ การกลับมาโฟกัสถึงถ้วยที่ยังไม่ได้ล้มก็คือสิ่งต่างๆที่ตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานของควีนเนี่ยเป็นพลังงานของไพ่ใบแรกการกลับมาโฟกัสการกลับมามีเสน่ห์ที่ตัวของคุณการกลับมาถือความรู้สึกต่างๆของคุณไว้ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึกหัวใจของคุณดวงเนี่ยอาจอยากที่จะมอบให้กับคนที่ใช่ รู้ค่าเห็นคุณเห็นค่านะครับ มีพลังงานของ Devil นะครับ เป็นพลังงานแห่งความเจ้าชู้ อาจที่จะตกอยู่ในสถานการณ์ความเจ้าชู้ของคนคนหนึ่ง การติดพันธนาการบางอย่างกับความเจ้าชู้ของเขาก็ได้นะครับ ในวันเวลาที่เขาทิ้งให้เราอยู่คนเดียว ในวันเวลาที่เราอ้างว้าง ในวันเวลาที่เราเหน็บหนาวอยู่คนเดียว ไม่เคยแคร์กัน ไม่เคยสนใจกันทำอะไรลับหลังกันตลอดนะครับ เพราะมีพลังงานไพ่ Devil อยู่นะ มีพลังงานของ Queen of Swords เป็นพลังงานของความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยว ความชัดเจน กับโอกาสที่เคยให้ไป กับสิ่งต่างๆ ที่เคยให้ไป คุณเป็นคนที่เอาใจใส่นะครับ เป็นคนที่เคยให้โอกาส แต่ไม่เคยเห็นโอกาสและคุณค่าโอกาสที่เราให้ไป อีกมือหนึ่งอาจที่จะถือดาบสู่เส้นทางต่างๆของคุณแล้วก็ได้นะครับ มีพลังงานของ King of Wands เป็นพลังงานของคนขยัน เป็นพลังงานของคนตั้งใจ ชาวธาตุดินเนี่ยเป็นพลังงานของ King of Wands เข้ามานี่จะเป็นพลังงานของคนที่มุ่งมั่นตั้งใจในงาน ทุ่มเทในหน้าที่การงานของคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ ความรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆ คุณเป็นคนที่เก่งอยู่นะครับ ชาวธาตุดิน เป็นคนที่เหมือนขยันทำงานทุกๆวันไม่เว้นวันนะครับมีพลังงานของความกระตือรือร้นความทุ่มเทการปกป้องการดูแลและเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานของ10ถ้วยเป็นพลังงานความเป็นเคยเป็นครอบเป็นครัวกันมา เคยมีความสุขเป็นครอบเป็นครัวกันมา แต่มีพลังงานของคนที่ทำให้ความรู้สึกที่มันเป็นครอบเป็นครัวเนี่ย มันต้องผิดหวังกันออกมา ต้องจบกันออกมา ความรู้สึกที่มันเหมือนการแตกหักกันออกมานะครับ มีพลังงานของความดื้อ ความรั้น ความไม่เข้าใจ การที่มีคนที่เหมือนมีนิสัยเด็กๆ เหมือนเป็นคนที่ไม่ยอมนะครับ ดื้อรั้นต่างๆนะกับความรั้นของเขา กับความเจ้าชู้ของเขา ทำให้มีพลังงานของ 5 ดาบ เป็นพลังงานของการเลิกลา การหย่าร้าง การมีอีโก้ การจบกันออกมานะครับ กับความรู้สึกต่างๆที่ผ่านมานะครับมีพลังงานของการที่7ถ้วยเนี่ยโอกาสใหม่ๆ โอกาสและทางเลือกต่างๆนะครับกำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุดินกับสุขมังกรนะครับ มีพลังงานของ The Emperor เป็นพลังงานแห่งการกลับมาอยู่ในบัลลังก์ของคุณ การกลับมามองถึงสิ่งต่างๆ มองถึงอนาคตของคุณ มองถึงความหวังความฝันต่างๆ ที่คุณหวังไว้ที่คุณฝันไว้ ในการที่คุณลงมือทำ คุณจะได้รับสิ่งที่คุณตั้งใจ สิ่งที่คุณหวังไว้นะครับ กับการฝ่าฟันไม่มีอะไรที่ได้มาโดยไม่เหนื่อยนะครับ มันต้องมีความพยายามและความเหนื่อยในตัวของตัวมันเองนะครับ มีพลังงานแห่งการเริ่มต้นโอกาสดีๆ การ Eight of Cups เนี่ยเป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นโอกาสความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุดินด้วยนะครับ มีพลังงานของโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักที่ดี การกลับมาถือความรู้สึกต่างๆ การกลับมาเปี่ยมล้นไปด้วยความรักจะมีพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ กับประสบการณ์ที่เคยเรียนรู้มา ก กับประสบการณ์ที่เคยผ่านมากับคนคนหนึ่งการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะเป็นประสบการณ์ทำให้เราเติบโตไปข้างหน้าของเรานะครับทางจิตวิญญาณ Judgment เป็นพลังงานแห่งการตื่นรู้เป็นพลังงานแห่งการหลุดพ้น ออกจากผลวิบากกรรมต่างๆกรรมก็คือการกระทำใครทำอะไรไว้ก็จะได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นนะครับของชาวธาตุ ดินนะใครทำอะไรไว้ก็จะได้รับแบบที่การกระทำนะครับ การเดินมูฟออกมาสู่เส้นทางของคุณความรู้สึกต่างๆเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับของชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรนะครับมีพลังงานแห่งการที่กลับมาโฟกัสถึงต่างๆที่ตัวของคุณนะครับ ขอดูพลังงานปัจจุบันนะครับข้อความจาก คนรักเก่าเขาอยากที่จะ มากลับมาขอโอกาสนะครับมีพลังงานของไนท์เนี่ยเป็นอดีตที่คิดถึงกันอยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีเหมือนมีพลังงานแห่งความนิ่งอยู่ตอนนี้คุณอาจที่จะต้อง เป็นฝ่ายที่จะต้องเลือกและสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองนะครับมีพลังงานแห่งการ เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับขอดูพลังงานปัจจุบันนะครับข้อความจากเขา เขาอยากที่จะบอกอะไรกับคุณนะ มีพลังงานของสเตนเป็นพลังงานของความเข้มแข็งคุณคือคนที่เคยทุ่มเทให้กับเขาคุณคือคนที่เคยปกป้องเขาคุณคือคนที่เคยเอาใจใส่เขานะครับมีพลังงานของ10ถ้วยเป็นพลังงานของคนที่เคยเป็นครอบเป็นครัวกันคิดถึงวันเวลาที่เป็นครอบเป็นครัวกันในวันเวลาที่แตกหักออกมาในวันเวลาที่จบออกมาอยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับคิดถึงวันเก่าๆ6ถ้วยคิดถึงวันเก่าๆคิดถึงวันเดิมๆที่มีต่างฝ่ายต่าง พูดถึงเรื่องอนาคตต่างฝ่ายต่างทุ่มเทซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างมีความฝัน ไปในทิศทางที่ดีแก่กันและกันนะครับมีพลังงานของสองดาบเป็นพลังงานแห่งการปิดกั้นการมีกำแพงกับความรู้สึกหรือยังลังเลในการตัดสินใจว่ากลับมาคราวเนี้ย จะเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือมาเพื่อหลอกลวงอะไรกันบางอย่างหรือเปล่าหรือ มาเพื่อชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าหรือมาปรับเปลี่ยนเพื่อกันและกันจริงหรือเปล่ามีพลังงานการปิดกั้นอยู่นะครับกับความรู้สึกต่างๆนี้อยู่นะมันยังมีพลังงานแห่งความลังเลพลังงานแห่งความเสียใจนะครับ มีพลังงานของ The Magician คุณเป็นคนที่มีเซนส์ในตัวของตัวเองนะครับชาวธาตุดินเป็นคนที่มีเซนส์เป็นคนที่ ชอบหาโอกาสให้กับตัวเองอยู่เสมอคุณก็จะรู้ได้ทันทีนี่แหละว่าคนคนนี้กลับเข้ามาปรับเปลี่ยนตัวเองหรือเปล่าในการขอโอกาสของเขาในการเข้ามา เพื่อเริ่มต้นกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับในวันเวลานี้มีพลังงานของ The Magician เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่มี เสน่ห์ในตัวของตัวเองนะครับเป็นคนที่ชอบหาความรู้ชอบหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่เสมอนะครับ มีพลังงานของสามดาบเป็นพลังงานแห่งความ ไม่เข้าใจกันเป็นพลังงานแห่งการผิดหวังความเสียใจคำพูดคำจาที่ไม่ทิ่มแทงซึ่งกันและกันนะครับกับปัญหาอาจที่จะเป็นปัญหาเดิมๆปัญหาที่เข้ามาในครอบครัวอาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่ดึงความรักไปเป็นพลังงานของความรักเป็น มือที่3นะครับมีพลังงานแห่งความทิ่มแทงยังหนาวเหน็บในหัวใจยังเหมือนมีบาดแผลในการทิ่มแทงกันและกันอยู่นะครับยังมีพลังงานของ Knight of Cup เป็นพลังงานแห่งการอยากที่จะกลับเข้ามาเปลี่ยน อยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีคุณคือคนที่ เติมเต็มให้กับเขาเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีการเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่เราจบกันออกมานะครับ มีพลังงานของ The Lover เป็นพลังงานของคนที่มีเสน่ห์ในตัวของตัวเองนะครับมีพลังงานของสองถ้วย อยากกลับมาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งในวันเนี้ยอยากที่จะกลับเข้ามาต่างคิดถึงวันเวลาที่เราเคยมี สิ่งดีๆร่วมกันคิดถึงวันเวลาที่เราเคยให้ใจกันคิดถึงวันเวลาที่เราต่างฝ่ายต่างมองตาแล้วรู้ใจต่างฝ่ายต่างมองตาแล้ว คิดไปในแนวทางเดียวกันนะครับกับสิ่งที่เขาคิดอยู่ตอนนี้นะครับข้อความจากเขาคิดถึงวันที่ เราเคยเป็นครอบครัวคิดถึงวันเวลาที่เราเคยรักกันคิดถึงวันเวลาที่เราเคยฝ่าฟัน ต่ออุปสรรคไปด้วยกันคิดถึงวันเวลาที่เราเคยหยอกล้อกันคิดถึงวันเวลาที่เราเคยมีสิ่งดีๆให้แก่กันและกันในวันเวลาที่ไม่มีกันแล้วในวันเวลาที่เราเลิกกันออกมาในวันเวลาที่เราจบกันออกมานะ ในวันเวลาเนี้ยเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่จะต้องเสียใจกับความรู้สึกของเขาเอง กับการกระทำของเขาเขาอาจที่จะต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องเครียดเองซะมากกว่าแล้วกับการ อาจที่จะ ไม่รู้ที่จะเข้ามาขอโอกาสคุณไงรู้สึกว่าตอนนี้คุณนิ่งขึ้นคุณเงียบขึ้นคุณ ดูดีขึ้นคุณ มีเสน่ห์ขึ้นนะครับมองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณ Queen of Pentacles การนิ่งของคุณทำให้เขา ไม่รู้จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณยังไงเพราะ รู้สึกว่าเขาห่างกันไปนานห่างกับความรู้สึกไปนานไม่รู้จะเข้ามาพูดไม่รู้จะเข้ามาง้อไม่รู้จะเข้ามาขอโอกาสคุณยังไงดีนะครับอยากที่จะเข้ามาง้อขอโอกาสจะมีพลังงานแห่งการติดต่อและเข้ามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับมีพลังงานของหนึ่งดาบกลับมาคราวนี้ต้องมีความชัดเจนกลับมาคราวนี้ต้องมีความจริงกลับมาคราวนี้ต้องมีความจริงใจต่อกันนะครับมีพลังงานของ การที่ตอนนี้คุณอาจที่จะถ้าเขาเข้ามาอีกทีหนึ่งคุณอาจที่จะมองถึงสถานการณ์ตอนนี้อยู่ก็ได้นะว่าเขากลับเข้ามาแล้วจะเป็นยังไงจะเหมือนเดิมไหมกลับเข้ามาหลอกลวงกันอีกไหมหรือกลับมาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรของเรากับเราอีกหรือเปล่า เพราะคุณคือคนที่เคยเอาใจใส่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องทุกๆอย่างให้กับเขา ก็ได้นะครับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะ ขอดูพลังงาน แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะครับ ขอพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์นะครับ มีพลังงานของ Judgment นะครับเป็นพลังงานของผลวิบากกรรมผลแห่งการกระทำตอนนี้รู้ซึ้งถึงผลแห่งการกระทำแล้วก็ได้นะครับมีพลังงานของความมุ่งมั่นความกระตือรือร้นไปข้างหน้า มีพลังงานของความขยันอาจที่จะตอนนี้อาจที่จะโฟกัสถึงสิ่งต่างๆรอบๆตัวของคุณอยู่ก็ได้นะครับหรือตอนนี้เขาอาจที่จะมุ่งมั่นทำอะไรในตัวของเขาสักอย่างหนึ่งเพื่อจะมา ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อกันและกันอีกครั้งหนึ่ง เนี่ย Judgment เนี่ย การที่เหมือนเขาตื่นรู้อะไรบางอย่างในตัวของเขาแล้วก็ได้นะครับมีพลังงานแห่งการรู้ถึงผลแห่งการกระทำรู้ถึงความเสียใจความผิดหวังคิดถึงวันเวลาที่คุณเคยทำให้แก่กันและกันนะ อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่จะต้องทุกข์เองนะครับมีพลังงานของนี่มองถึงอนาคตไปข้างหน้านะครับการวางแผนถึงสิ่งต่างๆนะครับมีพลังงานของ Knight of Wands นะครับเป็นพลังงานแห่งความมุ่งมั่นความกระตือรือร้นไปข้างหน้านะครับมีพลังงานของการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองนะครับ Queen of Cup การกลับมาดูแลหัวใจของคุณเห็นคุณเห็นค่าในตัวของคุณ คุณคือสิ่งดีๆสำหรับเขาคุณคือคนที่ มอบความสุขให้แก่เขาเอาใจใส่ดูแล เขานะครับกับ มีพลังงานของไพ่ Victory แห่งความสำเร็จนะครับมีพลังงานของ10เหรียญมีพลังงานแห่งการติดต่อ อยากที่จะติดต่อสื่อสารเข้ามาพูดกับเข้ามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งเรียนรู้กันใหม่นะครับมีพลังงานแห่งการเริ่มต้น กันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะมีพลังงานของการติดต่อพูดคุยสื่อสารเป็นฝ่ายเขาที่ คิดได้ในวันเวลาที่สายไปหรือเปล่าคิดได้ในวันเวลาที่ไม่มีกันแล้วคิดได้วันเวลาที่คุณเดินไปข้างหน้าของตัวของคุณแล้วหรือเปล่านะ กับ10เหรียญคุณจะมองถึงอนาคตทางด้านการเงินของคุณเงินเก็บเงินก้อนของคุณความหวังความตั้งใจความฝันของคุณจะเป็นจริงในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณตั้งใจในสิ่งที่คุณหวังไว้ และโอกาสดีๆจะเข้ามาด้วยนะครับของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ Judgment เนี่ย การตื่นรู้ หรือ Judgment เนี่ยอาจที่จะเป็นพลังงานของคนเก่าๆจากอดีตชาติการพบเจอคนที่รู้ใจ การกลับมาของคนเก่าๆคนเดิมๆการที่ เหมือนเคยสัญญากันไว้จากอดีต จะทำให้เราได้กลับมาเป็นคู่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปหลุดพ้นแห่งผลแห่งวิบากกรรมผลการกระทำต่างๆของเขา เพื่อเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งในความตั้งใจในความหวังข้างหน้าจะมีสิ่งดีๆที่รอ ชาวธาตุดินอยู่นะครับมีพลังงานของ1เหรียญเนี่ยสิ่งดีๆที่รออยู่นะครับมีพลังงานของคนที่แอบสืบแอบส่องกันอยู่มีพลังงานของ The Emperor เป็นพลังงานของความ ชัดเจนความหนักแน่นการอยู่ในบัลลังก์ของคุณการ ที่ตอนนี้เขาอาจที่จะ คิดวางแผนการติดต่อเข้ามาพูดคุยคุณอยู่นะครับ มีพลังงานแห่งการก้าวเหรียญเนี่ยเป็นพลังงานแห่งการกลับมาเห็นคุณเห็นค่า การกลับมาอยู่ในบัลลังก์ของคุณ การกลับมานิ่ง การกลับมามีเสน่ห์ที่ตัวของคุณเอง โสดสวยรวยหล่อของคุณนะครับ ชาวธาตุดินกันส่งก่อนนะ การกลับมามองถึงโอกาสข้างหน้า มองถึงโอกาสใหม่ โอกาสต่างๆของคุณนะครับ ข้อความจากเขาก็ อยากที่จะกลับเข้ามานะ พูดคุยกันติดต่อ ในการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชาวธาตุดินกันส่งก่อน ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินกันส่งก่อนนะครับ ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำนะครับ มีพลังงานของ10เหรียญนะครับ การเป็นครอบเป็นครัว การเคยเป็นอนาคต การมองถึงอนาคตต่างๆ การมีความสุขนะครับ มีพลังงานของ Eight of Cups เป็นพลังงานแห่งความเติมเต็ม เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ หรือเริ่มต้นการง้อขอคืนดีกันอีกนะครับ The Magician เป็นพลังงานของผู้รู้ เป็นพลังงานของ Infinity อยากที่จะวนกลับเข้ามา ปรับเปลี่ยนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีพลังงานของ Knight of Wands เป็นพลังงานของ คนที่เหมือนเคยเอาใจใส่ คนที่เคยดูแลในหัวใจ หรือปลุกไฟในตัวของตัวเองนะครับ ในหัวใจของคุณอาจที่จะมีพลังงานแห่งความ หวัง ความฝัน ความมุ่งมั่น ความตั้งใจต่างๆ ในตัวของคุณ คุณเป็นคนที่มีเซนส์อยู่แล้วครับ ชาวธาตุดิน เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่เก่งในทุกๆด้าน ในการเรียนรู้ของคุณในสิ่งต่างๆ ในโอกาสดีๆ ที่กำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุดินนะครับ มีพลังงานของ Queen of Pentacles มีพลังงานความนิ่ง ความเงียบ ในรอยยิ้ม ในความสุข ในสิ่งต่างๆ ที่คุณทำ ในสิ่งต่างๆ ที่คุณหวังไว้อยู่นะครับ มีพลังงานของ Queen เหรียญเนี่ย เป็นพลังงานของการ ความเก่งทางด้านการหาเงินของชาวธาตุดินก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของ Eight of Wands เริ่มต้นสิ่งดีๆนะครับ King of Cup เป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายช่วงนี้อาจที่จะได้พบเจอพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของ King of Cup เข้ามานะ มีพลังงานของ เก้าดาบ การทิ่มแทงข้างหลังนะครับ อาจที่จะระวังเรื่องเจ็บหลังสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับ มีพลังงานของ The Tower การจับได้ การโป๊ะแตกความรู้สึกที่มันพังไปแล้ว มันก็คงเอากลับคืนมาในหัวใจไม่ได้ มีพลังงานของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา เปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนวันดีๆกำลังจะเข้ามานะครับ กาลเวลา นำทางคนที่ เป็น คนที่เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานแห่งการเป็นผู้ให้เป็นผู้ได้รับพอๆกัน The Sun โอกาสและความประสบความสำเร็จ สิ่งต่างๆ ในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจ ในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ จะประสบความสำเร็จนะครับ ชาวธาตุดินกันส่งกรจะได้พบเจอคนที่รู้ใจ พบเจอคนที่อบอุ่นในหัวใจ พบเจอคนที่ใช่สำหรับกันและกัน คอยเอาใจใส่ วันเวลาจะนำทางเราทั้งคู่มาเจอกันนะครับ ชาวธาตุดินกันผสมกร หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ